พี่ยังพอรับได้ ไปทำจากไม้ไผ่เออมันก็ยังไม้เหมือนกัน เออน้องกรีนกีฬากอล์ฟไม้กอล์ฟเนี่ยทำจากไม้ไผ่ ของพี่ค่ะ พี่หมายถึงคุณพ่อพี่เนี่ยกับคุณแม่พี่อันนี้เอ้ยแม่แม่แม่กับพ่อเราเราไม่ได้เราไม่ได้พูดถึงว่าสถานะทางบ้านเราแบบยากจนนะไม่เคยดูถูกตัวเองเลยนะ
คนที่ใส่หมวกปะคะ
ทำไมอ่ะ
อันนั้นคุณพ่อปะคะ
ใช่ใช่
สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กใหม่เพิ่งเข้ามาได้ปีหนึ่ง
เดี๋ยวนะ ทางบ้านสถานะพี่ไม่เคยพี่ไม่เคยซีเรียสเลยเพราะว่าเราอ่ะต้องมีจุดกำเนิด ถูกไหมเมื่อเราเกิดมาเนี่ยเราอยู่แค่ไหนแต่ทุกวันนี้พี่จะบอกว่าตอนพี่เป็นเด็กเนี่ยพี่ก็ไม่เคยเสียใจที่เกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่ ไม่เคยเสียใจอยู่แล้ว
ถูกต้อง
นะคะ อ๋อเลย ไม่ใช่
แต่พี่พาดก็ตอบแทนบุญคุณให้คุณพ่อโบกรถตอน คุณพ่อโบกรถเหรอคะจริงเหรอคะ คุณแม่ด้วยเหรอคะ
เครื่องเริ่มติดตอนจะเลิกมินิคอนแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว คือสถานะมันแตกต่างกันตรงนี้นะคะว่าคุณพ่อเนี่ยสามารถจะโบกรถได้แต่คุณแม่ทำไม่ได้เพราะว่าตอนนี้คุณแม่เป็นว่าที่ผอ
เหรอคะยินดีด้วยค่ะ
ซึ่งรถ
แล้วทำไมคุณพ่อทำได้ครับ
เออคุณพ่อคุณพ่อไม่ยอมสอบค่ะคุณปั๊มถ้าคุณปั๊มอยากจะคุยเดินออกมาคุยข้างหน้าเลย ไม่ใช่ครอบครัวพี่เป็นคนสมถะจริงตัวทุกวันนี้ถึงเรามีตังค์นะมีกินมากแค่ไหนนะเราไปกินส้มตำแบบร้านแบบธรรมดาก็ได้
โอ้ยเหมือนกีเลยกีชอบส้มตำหมูกระทะ อร่อยอร่อย
ใช่แต่พี่อ่ะทุกวันนี้ยังกินร้านเดิมที่พี่ไม่มีตังค์พี่ก็ยังกินอยู่ร้านนั้นเมื่อวานพี่ไปกินมาเองคุณป้าเขาก็แบบว่าไม่เคยขอตังค์เลยนะตั้งแต่พาดแบบว่าอยู่ที่นั่นนะแล้วก็แบบไปทานประจำเลยห้วยขวางเนี่ยคือพอมีตังค์ตรงเนี้ยปุ๊บเนี่ยเขาก็รู้ว่าเราประกวดตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดปุ๊บ เมื่อวานเพิ่งขอ เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยคุณป้าบอกเออน้องป้าอ่ะพาดคิดตังค์พี่เท่าไหร่เอ่ออ่าตังค์เนี้ยแต่ถ้าเกิดพาดเลี้ยงเบียร์พี่มันก็จะแบบจะจะ คือพี่ต้องการอะไรคะ คือคิดตังค์เนี่ยสามแล้วก็แบบพี่เอาไปห้าร้อยพี่ก็คือแบบไม่เป็นไรค่ะก็คือแบบเขาบอกเฮ้ยพี่พูดเล่นคือเขาไม่เคยขอตังค์พี่ไงพี่ก็เลยบอกว่าโอเคพี่เดี๋ยวเอาไปอีกบวกไปอีกสองร้อยก็คือแบบไปไปไปซื้อเบียร์ทานกัน
อ๋อสรุปคือเขาก็
นะคะ ใช่ก็คือเขา
คือเขา
อันนี้อันนี้พี่งงหรือพี่งงนะ คือเขาเป็นคนที่พี่อ่ะตั้งแต่พี่ไม่มีตังค์ยันพี่มีตังค์พี่ก็ยังไปกินร้านเขาอยู่อันนี้พูดถึงเรื่องส้มตำนะ คนละคนละเรื่องกับไม้ไผ่แล้วนะ นะแค่นั้นแหละพี่จะบอกว่าคนเราอยู่ที่สูงที่ไหนก็ได้ตอบแทนบุญคุณ
ค่ะ
เท่าที่เราจะตอบแทนได้แค่นั้นเองถึงตั้งสองร้อยแต่เขาแบบยิ้มกันทั้งร้านเลยเว้ยเหมือนร้านขายได้เป็นล้านอ่ะ คือแบบก็ก็เลี้ยงไป
ก็จะบอกว่าความสุขเล็กๆของเขา
ใช่แล้วพี่ให้แบงค์พันไปเขาก็บอกว่าขอบคุณมากนะพาพี่ไม่ใช่พี่พี่ทอนห้าร้อยด้วย เออดูดิคนเราเปิดโอกาสแค่นิดเดียวเอาจะเอาพันหนึ่งเลย นั่นแหละนั่นแหละคือที่มาของชื่อพี่ เข้าใจยัง เออนั่นแหละ ไม่ไม่อันเนี้ยคือลูกปลาค่ะก็ก็คือว่าคุณพ่อคุณแม่คือเกิดมาจากสมุทรปราการแล้วมีปลาทานเยอะมากไม่ว่าจะเป็นปลานิลปลาทูหรือปลาสลิดคือพี่เกิดมาจากปลา
อ๋อค่ะ
ใช่แล้วก็ก็เลยชื่อลูกปลา
เฮ้ยพี่พาพูดอย่างนี้แต่แรกก็โอเคแล้ว
เออแค่นั้นแหละไม่เกี่ยวกับไม้ไผ่เลยเลยไม่เกี่ยวเลย แล้วก็แล้วก็ที่พี่บอกว่ามันมีความเศร้าอยู่ในตัวคือว่าพี่อะชื่อลูกปลาตั้งแต่มหนึ่งแล้วพอเข้าไปปุ๊บเข้ามหนึ่งปุ๊บมีเพื่อนชื่อลูกปลาเหมือนกันค่ะ
ก็เลยเปลี่ยน
แล้วก็มีมีอีกคนหนึ่งชื่อโอภาส
อืม
เข้าใจยัง มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อโอภาส แล้วมีเพื่อนพี่อีกคนหนึ่งชื่อปาวลี แล้วเขาชื่อปาวลีด้วยแล้วชื่อเล่นเขาชื่อลูกปลาด้วยเราก็เลยต้องถอยตัวลงมาเราไม่ชื่อลูกปลาก็ได้เพราะฉะนั้นเราก็เป็นชื่อพาสแทนเพราะโอภาสมีชื่อว่าตั้มอีกชื่อหนึ่ง
อ๋อ โอภาสนั่นคือชื่อจริงเขา
จริง ไม่เออ โอภาสเป็นเพื่อนผู้ชายแต่โอภาสเป็นชื่อตั้มเพราะฉะนั้นพาสโอภาสก็เลยไม่ชื่อพาส
ก็ ก็ใช่
แต่พี่ชื่อภาสนาแล้วพี่ชื่อลูกปลาแต่เพื่อนพี่อีกคนหนึ่งชื่อลูกปลาเหมือนกัน
ก็โอภาสคือชื่อจริงเขาชื่อเล่นชื่อตั้ม
ใช่แต่มีเพื่อนผู้หญิงพี่ชื่อปาวลี
พี่ผมว่าไม่ต้องอธิบายละเอียด
เข้าใจเข้าใจแล้ว
เข้าใจยัง
แล้วคนที่ชื่อปาวลีเขาก็ชื่อลูกปลาที่
อ่าลูกปลาพี่ก็เลยต้องชื่อ
ชื่อลูกปลาเหมือนกันก็เลยถอยตัวลงมา
ใช่พี่ก็เลยต้องมาชื่อพาด อ่าถูกต้องค่ะ
พี่ชื่อภาสนาเลยชื่อปามาส
ใช่ แล้วก็
แหม นี่ก็ไม่ได้
อ่าแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนเพื่อนก็เลย
มีต่ออีกเหรอ
เออมีต่อ อันนี้จะบอกว่าเป็นเป็นเป็นพี่ไงนี่นี่คือความที่พี่บอกว่าพี่จะไม่เอาชื่อลูกปลากลับมาใช้อีกเพราะว่าตอนมสามมสามนะคะก็คือเพื่อนที่ชื่อปาวลีคนนี้ ก็ถูกรถชนตายนะคะ จริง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 พี่ก็เลยไม่กลับมาชื่อลูกปลาอีก
เหรอคะ
งงไหม
พี่จะเรียกพี่พาเลยนะคะ
เออ ก็เลยต้องชื่อวาสนาแต่ถามว่าชอบไหมลูกปลาชอบแต่เราไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนแปลงแต่ว่าเพื่อนหลายๆ